ชาว Vpop ทุกคนคะวันนี้เรามาเจอกันที่ทะเลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยากจะพาทุกคนมาล่าขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ที่นี่เขาอยู่ที่เกาะเสม็ดนะ
สำหรับ
กับงานนี้เลยค่ะ Samed in Love 2025 The Treasure Island นั่นเอง วันนี้บอกเลยว่าศิลปินมากันอย่างเยอะแยะมากมายจริง
สำหรับท่านใดนะคะที่มาถึงแล้วนะคะสามารถเข้าร่วมงาน
ๆเลยทีเดียวเอาเป็นว่าจะมีใครบ้างตามเก๋เข้าไปข้างในดีกว่าประตูอยู่ตรงนี้แล้ว
รับ wristband นะคะได้ที่ประตูเสม็ดอินเลิฟนะคะ โดยจะต้องแสดง QR code ในจุด
One, two รอวันไม่เข้าใจ ให้เราสองเป็นแบบแต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิตที่ได้รัก แต่เธอนึกถึงในวันก่อนที่เราจะได้รักกัน
แล้วเป็นว่ายังไงขอเสียงหน่อย
ฉันยังคงรอ เมื่อใจของฉันนั้นเองก็รู้ดี เธอหยุดที่ได้ไหม หยุดก่อนที่ใจ ของฉันจะสลายไป ฉันรอเพื่ออะไร เมื่อใจของฉันและเธอ ต่างรู้ดี ฉันขอเธอได้ไหม หยุดเวลานี้เอาไว้ปล่อยให้ฉันได้เข้าใจ ได้ไหมก่อนที่มันจะสายไป
เราต้องมีใจก็รักกัน เราสุขนานเราประมาณเป็นบาง เงินคืออย่างนี้ฉันจะรักกัน รักรัก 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 รักรัก
เป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการล่าขุมทรัพย์ในวันนี้บอกเลยว่าฟินแบบสุดๆ แล้วก็ไร้ขีดจำกัดแบบสุดๆ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกสนานกับคอนเสิร์ต Samed in Love ในปีนี้ เอาเป็นว่าครั้งต่อไปเกดจะพาคุณผู้ชมไปสนุกสนานกับคอนเสิร์ตที่ไหนต้องติดตามใน Vpop Channel นะคะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย